เราจะเลือกรดน้ำต้นไม้นะครับ มันมีอยู่สามต้นนะฮะเราจะให้ บอลประเสริฐหยอดน้ำก่อนนะครับยะถาวรีวหาปูลาปูเรนติ
อาจารย์ไม่ใช่แล้วครับ
เอาไม่ใช่เหรอครับอ๋อรดน้ำต้นไม้อ่าเราก็จะรดน้ำต้นไม้ร่วมต้นกัน
ครับครับไม่ใช่แล้วครับอาจารย์เอาละครับ
เกิดชาติหน้าฉันใด ขอให้ได้เป็นลูกศิษย์อาจารย์กันฉันนั้นเกี่ยวกันไหม
ไม่เกี่ยวครับถ้าไม่เกี่ยวก็ไม่ได้กินเหมือนเดิมครับ
ไม่เกี่ยวอ่ะ อ่าต่อไป
อ่า
อ้าปาก อ้าวไม่ใช่
โอ้ใจเย็น
โอเค โอ้อ่าโอเคเอารดน้ำจนหมดนะครับรดให้หมดเลยครับรดให้หมดเลย นี่ครับต้นไม้ก็ชุ่มฉ่ำ
ต่อไปขวดพลาสติกนี่เราก็สามารถนำไปขายได้นะครับ
โอ้ถูกต้องครับนี่ก็เป็นขั้นต่อไปครับ นี่ครับเป็นการประหยัดน้ำแล้วก็ใช้น้ำอย่างมีคุณค่านะครับ สุดยอดมากเลย
อาจารย์น้ำผม
เอาเหรอ เอาเอาคืนไปมาเราวิ่งหนี
ขอบคุณครับ
โชคดีนะครับ